นี้การเล่น อกโดยการใช้ cable crossover นะครับ อันนี้เป็นการบริหารอกล่างนะครับ คือเดินเข้ามาแล้วก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าว ยืดอกแดะหลัง ครับ เปิดแขน งอศอกเล็กน้อยนะ พยายามโฟกัสไปที่อกล่าง ผ่อนน้ำหนักกลับ พอลองบีบหายใจออก เกร็งอกล่าง ลงหายใจเข้า ขึ้นมามีการหดเกร็งกล้ามเนื้อเกร็งค้างไว้ประมาณ สองวิค่อยๆผ่อนน้ำหนักไป โอเคครับ เล่นประมาณ สิบถึงสิบสอง ครั้ง ประมาณสามเซต